สำหรับวันนี้ครับเป็นภาคจบของเรื่องของการขายของให้คนสี่ประเภท ซึ่งเรื่องนี้เป็นอยู่เป็นเรื่องหนึ่งครับที่มีความสำคัญเพราะคุณต้องจูนความคิดของคุณ และจูนวิธีการในการนำเสนอให้ตรงกับกลุ่มประเภทของลูกค้าของคุณ กลุ่มประเภทนี้ครับนักเรียกว่านักกระตุ้นครับหรือนักสร้างแรงจูงใจ คือคนที่สนใจในการซื้อหรือสินค้าของบริและบริหรือบริการนี้นะครับบนพื้นฐานว่าซื้อไปแล้วทำให้เขาได้รับความสนใจ หรือทำให้เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างของเขาแบบทันทีทันใดได้อย่างไร หรือพูดอีกมุมหนึ่งครับคนกลุ่มนี้นั้นอยากที่จะให้สินค้าหรือบริการตนนั้นสร้างความโดดเด่น หรือสร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบอกว่าซื้อกล้องครับนะฮะซื้อกล้องไปไม่ได้สนใจเรื่องของของการถ่ายแล้วครับ แต่เวลาที่คุณนำเสนอเรื่องของการขายกล้อง คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าการที่เขาซื้อกล้องรุ่นนี้ไป และเวลาที่ใช้กล้องรุ่นนี้ไปถ่าย มันทำให้เราเขาได้รับความสนใจ หรือทำให้เกิดความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบข้างอย่างรวดเร็วอย่างไรบ้าง พูดง่ายๆก็คือถือไปแล้วคนรอบข้างกรี๊ดสลบนั่นอะไรเองนะครับ เช่นใช้ไปปั๊บพี่ถ้าพี่ซื้อกล้องตัวนี้ไปนะพี่นะในหมู่วงโปรทั้งหลายเนี่ยเขาชอบใช้รุ่นนี้กันมาก แล้วเขารู้เลยพี่ถ้าถือรุ่นเนี้ยโปรแน่ๆถ้าพี่ซื้อรุ่นนี้ไป แล้วพี่เดินเข้าไปในงานไหนที่มีแต่คนถือกล้องเข้าไปนะพี่นะแล้วพี่รุ่นนี้เข้าไป คนหันมามองปั๊บเขาจะบอกเลยว่าพี่อะโปร ไม่ได้พูดถึงเรื่องของตัวกล้องนะครับ ว่ากล้องมันดีอย่างไร แต่นำเสนอให้เขารู้ว่าถ้าเขาถือเข้าไปเขาจะกลายเป็นคนเด่นอย่างไร และมันเกิดความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างไร โอ้พี่ถือไปนะ รับรองพี่คนเข้ามาหาพี่เยอะเลยมาคุยกับพี่ทันทีเลยโอ้โหพี่แบบดูโปรมาก นะคือดูเท่ดูดี ดูเก๋ สนุกสนานร่าเริงบันเทิงกายใจคนประเภทนี้ไม่ชอบอะไรมากครับ เรียกว่าจะถูกจะแพงเอาแดงเขาว่า หรือเรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจไปก่อน นะหรือบอกว่าซื้อรถนะครับจะบอกโอ้ยพี่ซื้อรถเก๋งอะอย่าไปซื้อเลยพี่ ผมว่านะพี่ซื้อรถตู้ดีกว่าอ้าวทำไมน้องรถตู้อะพี่ไปด้วยกันหลายๆคนใช่ไหมพี่นั่งรถกรุงเทพไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเองอะพี่รถติดติดเบื่อป่ะเบื่อใช่ป่ะถ้าพี่เป็นรถตู้นะพี่นะนะ สบายเลยพี่ติดเกมพี่ติดเกม เครื่องเล่นเกมใส่รถไปเลยแทนที่ไปนั่งรถเก๋งนะพี่นะมีคนขับก็จริงนั่งไขว่ห้างข้างหลังเบียดอึดอัดไหมพี่อึดอัด รถตู้เลยพี่มีคนขับแล้วพี่ข้างหลังพี่ติดจอเลยพี่ติดจอทีวีใหญ่ๆนะพี่นะเอาเกมใส่เลยพี่แล้วบอกรถติดติดใช่ไหมพี่เล่นเกมอยู่คนเดียวมันของพี่อยู่คนเดียวรถติดช่างมันดิพี่อ่าไม่ชอบเล่นเกมอ่ะพี่พี่ชอบร้องเพลงมาร้องเพลงมาคาราโอเกะพี่คาราโอเกะเลย ไม่ชอบคาราโอเกะอีกพี่มันมีละติดดาวเทียมเป็นเออเป็นจานดาวเทียมติดบนหลังคารถพี่ติดเลยแล้วพี่ก็นั่งดูหนังมันพี่ชอบพี่ชอบดูหนังที่ไหนพี่ หนังแอคชั่นไหมพี่นี่เลยนั่งดูหนังไปเลยสองชั่วโมงสามรถติดพี่ดูหนังจบเป็นเรื่องๆโอ้โหพี่มันแค่ไหนหรืออย่างพี่นะเวลาพี่ไปไหนด้วยกันหลายๆคนใช่ป่ะ กับเพื่อนอ่ะโอ๊ยรถไปกี่คันสามคันสี่คันโอ๊ยใครไปรถใครดีพี่ก็ตอบแบบแมนๆเลยเฮ้ยรถตู้มีไว้ทุกคนไปรถตู้กูอะอ่า โหพี่ดูโคตรเลยดูป๋าโคตรโคตรเลยพี่โหเจ๋งเลย คือไม่ได้ชูประเด็นเรื่องอื่นแล้วครับแต่ว่ามันเจ๋งยังไงมันเก๋ยังไงมันเท่ยังไงหรือถ้าบอกว่าซื้อนาฬิกาโอ้พี่ อันนี้ซื้อไปให้พี่นั้นไปเพื่อเป็นของขวัญทำให้เขานั้นจะจดจำพี่ได้เรื่องของความสัมพันธ์เก็บไว้จดจำภาพลักษณ์ภาพวันดีๆกับพี่ไว้ตลอดชีวิตไม่ใช่กับคนกลุ่มนี้ครับไม่ใช่ถ้าลูกบอกเขาว่าอ๋อพี่พี่ตาถึงมากเลยนาฬิกาเรือนนี้นะพี่นะมันมีความเด่นของมันอะไรด้วยพี่มันเป็น limited อ่าเมืองไทยพี่มีอยู่แค่สองร้อยเรือนพี่ใส่ไปเนี่ยโหเขาหากันได้ควักผมบอกเลยพี่อย่างป่ะสาขาอื่นตอนเนี้ยของขาดสาขาผมเนี่ยเหลืออยู่สองเรือน สองเรือนนี้หมดแล้วหมดเลยแล้วคนตามหาอยู่เขายังหาไม่เจอว่าอยู่สาขาไหนได้ข่าวว่าเมื่อวานมีคนโทรมาถามบอกที่นี่มีมีอยู่เห็นเขาว่าเย็นนี้เขาจะมาพี่พี่ใส่เรือนนี้ไปไหนนะพี่นะคนมองเขารู้เลยว่าพี่อะนาฬิกา limited โอ้โหพี่เท่ แค่นั้นเอง หรือแม้กระทั่งมันเกิดมันไม่ได้เป็น limited ก็ตามแต่ว่ามองถึงความสวยงามของมันพี่นาฬิกาเรือนนี้พี่ดูสิมันดีไซน์เก๋มากความสวยของนาฬิกาพี่มันทำให้คนไหนก็ตามหันมามองแล้วพี่เห็นนาฬิกาพี่เนี่ยรู้เลยว่าพี่อ่ะเป็นคนที่มีสไตล์ดูแล้วพี่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ฉลาดเลือกและเลือกนาฬิกาเป็นพี่คนพวกนี้เนี่ยนาฬิกาพวกนี้มันสวยเตะตาคนโอ้ยเจ๋งเลย เน้นอย่างนั้นเลยครับไม่ต้องไปเน้นเที่ยงตรงทำมาจากวัสดุอะไรชุบกันสนิมน้ำหนักเบาเลยไม่เอานะให้ขายคนกลุ่มนี้ครับเราเน้นเรื่องของความความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคือมันจะกระฉูดขนาดไหนหากได้ซื้อไปใช้แล้วคนรอบข้างได้เห็น ท่านก็จะเห็นครับว่าคนกลุ่มนี้นั้นเรื่องของความสัมพันธ์ระยะสั้นๆต้องบอกก่อนครับหากคุณเจอคนกลุ่มนี้ครับห้ามติครับคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่ไม่ชอบโดนติเขาเป็นคนที่อลุ่มอล่วยครับและคอยให้กำลังใจคนเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเป็นคนรู้จักกับคนและสนิทกันเร็วคุณเคยเจอไหมครับใครที่แบบว่า คุณเดินไปเห็นอ้าวเฮ้ยสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยไหนอ๋อเปล่ารู้จักกันเมื่อกี้แต่ซี้กันเร็วมากนั่นแหละครับพวกนี้แหละ เพราะคนพวกนี้นั้นเน้นสร้างความสัมพันธ์ระยะสั้นเขาไปเจอกับใครใหม่ไปเจอเพื่อนใหม่เจอกันในวงสังคมไปเจอกันในงานแต่งงานงานสัมมนางานเลี้ยงหรือแม้กระทั่งไปเจอกันที่ไหนสักที่ที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักคนพวกนี้ครับสามารถที่จะเริ่มคุยครับและแสดงความสนิทสนมได้เร็วมากทำให้เกิดความสัมพันธ์ระยะสั้นและคนพวกนี้สังเกตดีๆครับลักษณะของการแต่งตัวและการใช้ชีวิตจะเป็นแบบฉบับที่ทำให้คุณนั้นต้องหันไปมองเพราะเขาเน้นในการที่จะทำให้คุณนั้นสนใจในตัวเขาแต่ในความตรงตรงกันข้ามคือเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจในตัวเรา คุณเคยสังเกตใช่ไหมครับจะมีคนประเภทแบบว่าเพื่อนๆหรือคนรู้จักรอบตัวคุณที่คอยสังเกตสังการในตัวของคุณและพยายามที่จะชื่นชมในสิ่งที่คุณทำเฮ้ยเจ๋งว่ะเก๋ว่ะเฮ้ยช่วงนี้เฮ้ยดูอวบขึ้นอิ่มขึ้นแต่ไม่ได้อ้วนนะแต่ดูแบบเฮ้ยดูดีดูดีดูแบบดูเมียนจะกินนะหรือแบบเฮ้ยช่วงนี้ผอมลงโอ้ยผอมลงมาเฮ้ยเท่เขาเป็นคนที่ชอบพูดเพื่อให้กำลังใจคนหรือพูดในเชิงบวกกับคน เพราะฉะนั้นเขาก็คาดหวังว่าคุณจะชื่นชมเขาถ้าหากคุณเจอคนพวกนี้จะไม่เหมือนกับนักสร้างสายสัมพันธ์ที่คุณได้แต่ยิงคำถามเป็นยังไงพี่ไปเที่ยวมาอ๋อไปเที่ยวหัวหินโอ้ยสนุกไหมพี่ไม่ใช่อย่างนั้นตอนนี้คุณต้องบอกไปหัวหินโอ้โหหัวหินนะพี่เจ๋งมากผมยังอยากไปแต่ไม่เวลาว่างไปเลยพี่ได้ไปพี่ไปโรงแรมไหนมาโอ้โหโรงแรมนี้เห็นเขาว่าสวยเขาว่าดีเป็นไงพี่สวยไหมพี่นั่นไงใครๆก็บอกว่าสวยใครได้ไปโหโชคดีมากเลยหยุดยาวพี่จองทันเหรอโหจองทันโหพี่เจ๋งอ่ะผมอยากจะจองเหมือนกันจองไม่ทันเนี่ยสุดท้ายไปอีกที่หนึ่งโหไม่ได้เรื่องเลยพี่โอ้โหพี่ พี่สุดยอดอ่ะคือนึกไหมฮะคือชมเลยชมคนนี้ชอบชอบให้ชมครับ ซึ่งจะแตกต่างกับนักสร้างสายสัมพันธ์ที่คุณชมเขามากๆเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะชมอะไรกันนักกันหนาหรือไปเจอนักธุรกิจพวกนี้ก็จะชมทำไมเสียเวลามีอะไรก็คุยมาหรือบอกเป็นนักวิเคราะห์พอชมปั๊บดียังไงหน่อยน้องว่ามาสิเออพี่เออดูพี่ผอมลงมากนี่ดูพี่หุ่นดีขึ้นผอมลงน้องดูตรงไหนเหรอหน้าตัวคางเออขาก้นตรงไหนน้องตรงไหนก็ผมพี่ว่าพี่ขาเล็กลงเหรอพี่เอ้ยน้องเล็กลงเยอะไหมแล้วแล้วแล้วถ้าเออเอวเอวเล็กลงเนี่ยทั่วเทียบกันคือไปยาว เห็นไหมฮะพอเจอนักสร้างสัมพันธ์ปั๊บคุณชมเลยครับชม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 พวกนี้ชอบห้ามติครับ ไม่ว่ามันจะขัดใจคุณแค่ไหนไม่ว่าการแต่งตัวกริยามารยาทอารมณ์คำพูดเขาจะขัดใจคุณแค่ไหน เอาแค่ง่ายๆแค่อย่าพูดถึงมันก็พอคือถ้าแบบว่าไม่สามารถจะแบบว่ากัดฟันชมได้เนี่ยนะครับขอความกรุณาครับไปคุยเรื่องอื่นแล้วก็พยายามชื่นชมเขาและยอมรับในตัวเขาหากคุณเจอคนประเภทนี้แล้วคุณไม่ยอมรับในตัวเขาคุณมีการให้ข้อเสนอแนะให้เขาไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้อยากฟัง เขาไม่ได้อยากให้คุณแสดงความรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเป็นใยเออผมว่าเออผมว่าวันนี้พี่ใส่เสื้อโทนสีนี้มันไม่ค่อยแมทช์นั้นพี่เป็นโทนนี้น่าจะเหมาะกับพี่เนี่ยโอ้โหผมรักพี่นั่นเลยให้ความให้ความคิดเห็น เขาไม่สนฮะคนคนนี้ไม่ได้สนใจเขาสนใจแค่ว่าใส่อะไรมาก็ชมไปอย่างนั้นพอแล้วฉันคิดว่าสีนี้มันเหมาะกับฉันแปลว่ามันเหมาะกับฉันแกอย่ายุ่ง นะอันนี้ย้ำนะครับท่านการนำเสนอสินค้ากับเขาก็ต้องบอกเขาครับว่าพี่ใช้แล้วมันจะเจ๋งขนาดไหนใช้แล้วมันดีขนาดไหนหรือแม้กระทั่งบอกโหพี่พี่ซื้อรถรุ่นนี้ใช่ไหมพี่เวอร์ชันนี้เลยพี่เวอร์ชันนี้ขายดีที่สุดท่านใครมองมาเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวกันบอกแสดงว่าคนนี้เงินถึงพี่สไตล์ดีถ้าเกิดลงมาสักระดับหนึ่งลงมาเนี่ยก็คือเออมีรถเอาไว้ใช้ธรรมดาธรรมดา นั่นคือเรื่องของการขายของให้คนประเภทเรียกว่านักนักสร้างแรงจูงใจหรือนักกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่เน้นอารมณ์และความรู้สึกเป็นหลัก นะครับทั้งหมดของซีรีส์ในอาทิตย์นี้ครับคือเรื่องของเทคนิคการขายคนทั้งสี่ประเภทหากคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในรายละเอียดทั้งหมดนี้จะอยู่ในหลักสูตรที่ชื่อว่า Instant Sales ครับขายอย่างไรให้ลูกค้ามีความสุขที่จะซื้อสามารถไปเรียนได้บนเว็บไซต์ของเรานะครับและก็สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ครับผ่านทางด้าน Facebook เช่นเคยและดูเทปย้อนหลังได้ฟรีๆเพียงแค่สมัครสมาชิกฟรีกับเราไว้ก็สามารถดูเทปย้อนหลังได้ในรายการอื่นๆที่มีอยู่บนเว็บไซต์ของเราวันนี้หมดเวลาเช่นเคยครับเจอกันใหม่ครับในวันจันทร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ